สาระดีๆของช่อง JiGKiNJAcK Tv ผม JiGKiNJAcK Tv วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Thetan Arena นะครับ ซึ่งผมจะมาแนะนำว่าเกม Thetan Arena คือเกมอะไร น่าเล่นหรือไม่ แล้วสายฟรีกับสายลงทุนเนี่ยจะคุ้มไหม และข้อที่คุณควรรู้ก่อนที่จะมาเล่นเกมนี้นะครับ ซึ่งเกม Thetan Arena นี้เป็นเกมแนว MOBA Survival คือเกมแนวแบ่งทีมตีป้อมหรือทำลายฐานของฝ่ายศัตรูหรือฝ่ายตรงข้ามนั่นเอง แล้วเกม Thetan Arena นี้มีโหมดอะไรบ้าง โหมดในการเล่นเกม Thetan Arena นี้ก็จะมีโหมด Battle Royale Deathmatch Superstar และก็ Tower Destroy นะครับ ซึ่งในโหมดของ Battle Royale นี้จะเป็นโหมดที่จะเล่นแบบดูโอหรือคนเดียวก็ได้ครับ ซึ่งใครเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายผู้นั้นจะเป็นผู้ชนะไปนั่นเอง โอเคครับ ในโหมดต่อมาก็เป็นโหมด Deathmatch ซึ่งจะแบ่งเป็น สอง ฝ่ายนะครับ ฝ่ายละ สี่ ตัวละคร โดยฝ่ายที่ kill มากที่สุดจะเป็นผู้ชนะตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับ หรือถ้า kill ได้ ยี่สิบห้า ตัวก่อน ฝ่ายนั้นก็จะเป็นผู้ชนะไปนั่นเอง ซึ่งในโหมดต่อมานะครับเป็นโหมด Superstar ซึ่งจะเล่นเป็น สอง ฝ่ายเหมือนกันกับโหมด Deathmatch เลย แต่ว่าโหมดนี้จะต้องแย่งชิงดาวระหว่าง สอง ฝ่ายนั่นเอง โดยที่ฝ่ายที่แย่งชิงดาวมาและได้เก็บดาวจนครบ ห้าสิบ ดวงฝ่ายนั้นก็จะเป็นผู้ชนะไปก่อน หรือว่าเก็บดาวได้มากจนเวลาหมด ฝ่ายนั้นก็จะเป็นผู้ชนะนะครับ ในโหมดสุดท้ายนะครับก็จะเป็นโหมด Tower Destroy นะครับ ซึ่งจะแบ่งทีม สอง ฝ่ายคล้ายกับ สอง โหมดที่ผ่านมา แต่ว่าโหมดนี้ต้องแยกชิงแบตเตอรี่ที่อยู่ตรงกลาง และคุ้มครองจนกว่าแบตเตอรี่นั้นจะโหลดเสร็จ ก็จะทำการปล่อย robot ออกมาโจมตีป้อมศัตรู ซึ่งเมื่อโจมตีป้อมศัตรูจนแพ้พ่ายและเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ฝ่ายนั้นก็จะเป็นผู้ชนะนั่นเอง ในส่วนตัวละคร NFT ของเกม Thetan Arena นะครับ ก็จะมีให้เล่นมากมายเลย มีทั้งตัวตีไกลตีใกล้ ตัวแท้ง ตัวทำ damage แตกต่างกันไปในแต่ละตัวนะครับ และก็มี skill เฉพาะของแต่ละตัวเป็น skill main หลัก หนึ่ง skill นะครับ โดยระดับความโหดของตัวละครจะขึ้นตาม ตัวละครที่เป็น Common Epic แล้วก็ Legendary นะครับ ตัวที่โหดสุดก็จะเป็น Legendary เลย ในส่วนของตอนแรกที่เราสมัครมาครับ เขาก็จะมีตัวละครให้ สาม ตัว ซึ่งเราจะเล่นได้แต่ว่าจะไม่ได้เงินนะครับ จะเป็นสายฟรีนั่นเอง แล้วถ้าเราอยากเล่นเสียตังค์ เราจะไปเอาตัวละครพวกโหดๆมาจากที่ไหน ผมจะพาไปดูกันเลยนะครับ อย่างแรกที่เราจะได้ตัวละครมาเลย นั่นก็คือการเปิดกล่องสุ่ม ซึ่งกล่องสุ่มก็จะมีอยู่ สาม ระดับ นั่นก็คือ Common Epic และ Legendary Box นะครับ ในส่วนกล่อง Common Box นะครับ ก็มีราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน THC หรือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ยู เอส ดี ณ ขณะนี้นะครับ โดยกล่อง Common Box นี้ก็จะสุ่มได้ทั้ง Common Hero Epic Hero และ Legendary Hero และการสุ่ม Common Hero Epic Hero และ Legendary นี้ก็ยังแบ่งสุ่มได้ทั้ง Normal Skin Rare Skin แล้วก็ Mythical Skin นะครับ โดยเปอร์เซ็นต์ในกล่องนี้ของ Common เนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์สูงมาก โอกาสที่จะได้ Epic และ Legendary นี้จะมีอยู่เพียงน้อยนิดนะครับ ในส่วนกล่องที่สองนี้จะเป็นกล่อง Epic Box นะครับ ซึ่งมีราคาอยู่ที่ สองพัน THC หรือราวๆประมาณ สามร้อยสี่สิบ ยู เอส ดี ณ ขณะนี้นะครับ โดยโอกาสในการสุ่มกล่องนี้ก็จะมีทั้ง Common Hero Epic Hero และ Legendary Hero นะครับ แต่โอกาสที่จะได้ Epic Hero นี้จะมีมากกว่า Common และ Legendary มากเลยนะครับ ในส่วนที่สามนะครับก็จะเป็นกล่อง Legendary Box นะครับ ก็จะมีราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบหก ที เอช จี นะครับ หรือราคาราวๆประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่จุดศูนย์สาม ยู เอส ดี ณ ขณะนี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สูงมากเลย โดยโอกาสที่จะได้ฮีโร่นี้จะมีเพียงแค่ Legendary Hero เท่านั้นนะครับ ซึ่งเป็นฮีโร่ระดับสูง และก็มีโอกาสได้ผลตอบแทนที่มากกว่า Common Hero แล้วก็ Epic Hero นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ สาม กล่องที่เอาไว้สุ่ม สายลงทุน เดี๋ยวผมจะมาพูดอีกทีในระหว่างสายฟรีกับสายลงทุนนะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากจะสุ่มกล่อง เราก็จะเข้าไปซื้อตัวละครได้เลยนะครับ นั่นก็คือต้องเข้าไปที่ Market Plan ใน Market Plan เนี่ยครับก็จะมีตัวละครให้เลือกซื้อมากมายเลยตามที่เราต้องการ เราไม่จำเป็นต้องไปสุ่มกล่องก็ได้ครับ ซึ่งเราจะเลือกเลยว่าเราอยากได้ Common Hero หรืออยากจะได้ Epic Hero หรืออยากจะได้ Legendary Hero เราก็เลือกได้ตามใจนะครับ ทั้งยังเลือก skin ได้ด้วย แล้วก็เลือกคลาสที่เราต้องการเล่น แต่ว่าผมจะแนะนำอย่างหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะมาซื้อใน Market Plan นั่นคือ เราต้องไปดูที่ค่า จี ที เอช ซี Battle ตรงนี้นะครับ ดูว่ามันเล่นไปเท่าไหร่นะครับ มันจะมีจำนวนจำกัดในการได้เหรียญที่จะเล่นนะครับ สายลงทุนต้องดูไว้ว่าถ้าเหรียญเต็มแล้ว เราก็จะไม่ได้เหรียญ ที เอช ซี เป็นผลตอบแทนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูข้อแตกต่างระหว่างเหรียญเต็มกับเหรียญไม่เต็มนะครับ อันนี้คือเขายังไม่ได้เล่นเลยครับ เหรียญยังเป็นศูนย์ผลตอบแทนอยู่เลย โอเคก็มาดูกันในส่วนของตัวที่เล่นจนผลตอบแทนเหรียญ จี ที เอช ซี นี้ได้ครบแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็น สองสามแปดทับสองสามแปด เลย ซึ่งเมื่อเราซื้อไปเราก็ไม่คุ้ม เพราะเล่นยังไงก็ไม่ได้เหรียญนะครับ และเราก็สามารถเลือกได้ครับว่าจะเอาราคาที่เท่าไหร่ แพงที่สุด ถูกที่สุด หรือว่าจะเป็น ลงล่าสุดนะครับ ลงขายล่าสุด เราก็เลือกไปเลยนะครับว่าเราอยากได้ตัวละครไหน ตามภาวะเงินทุนที่คุณมีครับ ต่อมามาดูในการเคลมเหรียญ THC นะครับว่าเคลมได้จริงหรือไม่ ในส่วนของการเคลมเหรียญ THC นั้น จะมีกำหนดขั้นต่ำอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ THC นะครับ ถ้ามี เจ็ดร้อยห้าสิบ THC แล้วถึงจะกดเคลมได้หรือเอามาเป็นเงินได้นั่นเอง และจะมีจำนวน max อยู่ที่สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย แต่ถ้าเป็นสายฟรีนั้น คุณจะสามารถถอนเหรียญ THC ได้เมื่อคุณเล่นถึง rank บรอนซ์หนึ่ง โอเค ผมก็จะมาถอนเหรียญ THC ให้ดูนะครับ ซึ่งในตอนนี้ตัวผมมีเหรียญ THC อยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบแปดจุดศูนย์ห้า THC ผมก็จะมาเคลมนะครับ และในการเคลมนั้นจะมีค่า fee ซึ่งคุณต้อง ซึ่งคุณต้องมีการ เติมเหรียญ THG เข้าไปก่อนนะครับ ซึ่งในการเติมเหรียญ THG นั้นคุณต้องมีขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งเหรียญนะครับ ถึงจะเติมเข้าไปในกระเป๋าได้ เออ ผมลืมบอกไปนะครับ ถ้าคุณจะต้องการ ลงทุนในเกมนี้คุณจะต้องมีกระเป๋า MetaMask ครับ ในส่วนนี้ผมจะไม่ขอพูดนะ คุณลองไปหาดูคลิปอื่นๆเอา โอเคนะครับ นั้นเรามาเคลมกันเลยนะครับ กดไปที่ Confirm ตอนนี้เรามีค่าฟรีครบแล้วก็กดเคลมนะครับ รอ processing โอเค ตอนนี้มันก็ขึ้นว่า รอเวลาครับ หลังจากนี้มันจะเคลมให้เรา โอเค ตอนนี้เหรียญเราก็หายไปครับ ในการกดเคลมเนี่ย มันจะมี next claim ซึ่งเคลมครั้งต่อไปจะได้อยู่ที่ สิบเจ็ด ชั่วโมง ห้าสิบเก้า นาทีครับ โดยประมาณ สอง วันนั่นเอง โอเค ผมกดเคลมมาแล้วครับ ในส่วนเหรียญที่เคลมมันก็จะมาขึ้นอยู่ตรงนี้ครับ ซึ่งมันจะขึ้นในกระเป๋า MetaMask ของเรานั่นเอง อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นแล้ว แต่ในส่วนของการเอาเหรียญ THC ไปแลกเป็นเงินนี้ คุณต้องไปหาดูในคลิปอื่นนะครับ ผมจะไม่แนะนำวันนี้นะครับ ซึ่งเราก็เข้ากันมาในหน้าของเกมแล้วนะครับ แล้วผมจะมาพูดในหัวข้อต่อมานั่นคือ สายฟรีและสายลงทุน เกมนี้เล่นได้ทั้ง free to earn แล้วก็ ลงทุน to earn นั่นเองครับ ในส่วนของสายฟรีนะครับ แล้วสายฟรีคืออะไร สายฟรีก็คือสายที่จะไม่ได้เหรียญผลตอบแทน จี ที เอช ซี นะครับ เป็นเหรียญที่จะเอาไปแลกเป็นเงินได้นั่นเอง เราก็จะมาสังเกตจากตัวละครที่ขึ้นว่า non จี ที เอช ซี นะครับ ตัวละครพวกนี้ก็จะเล่นแล้วไม่ได้ จี ที เอช ซี เป็นผลตอบแทน อย่างเช่นพี่แท้งตัวนี้ เนี่ย เมื่อชนะเราก็จะได้เหรียญนี้เป็นผลตอบแทนนะครับ แต่นี้เขาเขียนว่าไม่ได้ผลตอบแทน ทั้งพี่หญิงไก่ตัวนี้ แล้วก็พี่บึกหล่างใหญ่ตัวนี้นะครับ แล้วสายฟรีจะทำเงินได้ยังไง เกมนี้ผมจะบอกไว้ก่อนนะครับว่าสายฟรีก็ทำเงินได้จากเกมนี้ แล้วผลตอบแทนนั้นจะมาจากที่ใด มันก็มาจากเราเล่นจนถึง rank นะครับ rank ที่เขากำหนดให้เราก็จะถอนเหรียญ จี ที เอช ซี ได้นะครับ ซึ่งเมื่อเราเล่นผ่าน rank ไปเรื่อยๆเนี่ยจะมี เดี๋ยวนะครับว่าเราจะได้ผลตอบแทนเป็น สิบ ที เอช ซี สิบ ที เอช ซี ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเราจะถอนเหรียญ จี ที เอช ซี ได้เมื่อเราเล่นถึง rank บอลหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการยากเอาสมควร ผมเล่นมาหลายวันแล้วครับ ก็ยังอยู่ rank ที่สองอยู่เลย ซึ่งยังอยู่ห่างไกลกับ rank บอลหนึ่งมาก แล้วในส่วนของสายลงทุนล่ะ มันคืออะไร ในส่วนของสายลงทุนนะครับ ก็จะเป็นตัวละครที่เราซื้อมาจาก market หรือว่าสุ่มกล่องมานั่นเอง โดยผมก็ได้ทำการสุ่มกล่องมาตัวหนึ่งแล้ว นั่นก็คือตัวพี่ยิง อาร์ พี จี ตัวนี้ครับ เราก็มาดูเลยว่าเมื่อเราชนะเราก็จะได้โบนัสอยู่ที่ สามจุดสองห้า นะครับ นี่ไม่ใช่เหรียญที่เราจะได้นะครับ ปกติแล้วเขาจะให้อยู่ที่ หก เหรียญ บวกโบนัส สามจุดสองห้า นั่นก็คือ เก้าจุดสองห้า เหรียญนะครับ แต่เมื่อเราเล่นแพ้ เราจะได้ win bonus อยู่ที่ หนึ่ง เหรียญต่อ หนึ่ง เกมนะครับ ซึ่งเมื่อเราชนะเราจะได้ เก้าจุดสองห้า แต่เมื่อเราแพ้เราก็จะได้ หนึ่ง เหรียญ แล้วในตัวละครของสายลงทุนนี้ก็จะมีการจำกัดผลตอบแทนเหรียญ ที เอช ซี ของแต่ละตัวละครนะครับ ซึ่งในตัวละครผมก็จำกัดอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า เกม เมื่อเล่นครบ สองร้อยยี่สิบห้า เกมแล้ว ก็จะไม่ได้ผลตอบแทนเหรียญ ที เอช ซี อีกเลย แล้วก็ยังมีการให้ผลตอบแทนในแต่ละวันนะครับ ว่ามีจำกัดด้วยว่าในแต่ละวันเราจะได้ผลตอบแทนอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งผมก็จะได้อยู่ที่ แปด นะครับ อันนี้ในส่วน พี พี Battery ก็จะไม่เกี่ยวกับเหรียญ ที เอช ซี ครับ จะเป็นเหรียญสีม่วงๆนี้ครับ ซึ่งในค่า win bonus จี ที เอช ซี Battery ที่เป็นจำนวนจำกัด แล้วก็ Day ที่เป็นจำกัดนะครับ แล้วก็ พี พี Battery นี้ก็จะขึ้นอยู่กับตัวละครที่เราสุ่มได้ครับ ยิ่งเราสุ่มได้ตัวที่เป็น Epic Legendary ก็จะได้มากกว่าตัว Common ครับ พวก win bonus ก็จะได้เยอะกว่า แล้วก็เมื่อเราได้ skin ที่หายากครับ skin เทพๆ มันก็จะบวกขึ้นไปอีก มาดูกันว่าในตัวเกมเขามีอะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยนะคือโหมดการเล่นที่ผมแนะนำไปแล้วครับ แต่ผมก็ยังงงอยู่ดี สองสาม วันที่แล้ว มันเอาโหมดซูเปอร์สตาร์ไปไหน ซึ่งผมเล่นแต่โหมดนี้นะครับ โหมดอื่นผมก็ไม่ค่อยจะเล่นเท่าไหร่ อยู่ดีๆมันก็หาย ไลน์ไม่ตอบ แล้วก็ในส่วนของ skill เนี่ยครับ เราสามารถเลือก skill ที่ใช้ได้ สอง skill เลยครับ ก็จะเลือกให้ดูเลยนี่ อันนี้เราก็เลือกมาเลยครับ สอง skill แล้วก็จะมีอีกหนึ่ง skill นั่นก็คือ skill ตัว main ของฮีโร่นั่นเอง โอเค ผมก็จะมาเล่นให้ดูคร่าวๆตาหนึ่งครับในโหมด Battle Royale โอเค ก็มากันแล้วในโหมด Battle Royale ครับ นี่ต้องตีกล่องตีกล่อง เอาไว้เก็บ skill นะครับ เห็นไหมก็จะมีพวกนี้ drop มา ซึ่งหลายๆโหมดก็จะคล้ายๆกันแหละครับ เมื่อเราเก็บมาได้แล้ว เราก็จะสามารถอัพ skill ได้ โหมดนี้ใครอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายก็จะเป็นผู้ชนะ กล่องมันก็จะให้พวกนี้ครับ สุ่มไปได้ เอ็กซ์ พี เพิ่ม ไม่ใช่ดิ ได้เลือดเพิ่ม เอผมจะไปล่าหรือจะไปตายดี รีบตายก็รีบจบ เดี๋ยวคุณผู้ชมรอนาน <laughs> ไม่เป็นไร ยังไม่เจอใครเลย เนี่ยเขาก็จะแอบในนี้ครับ แอบในนี้ก็จะล่องหน ล่องหนเขาก็จะไม่เห็น ยังไม่ได้ใช้ skill ให้ดูเลย เนี่ยมันก็จะมีให้สาม skill นะครับ skill F ก็จะเป็นตัว main ครับ ก็ skill นี้ก็จะเป็น skill ที่เราเลือกมาใช้ โอ้เหมือนเขากลัวกันอะ ไม่ออกมากันเลย ออกมากันหน่อยสิครับ รออยู่ ตัวนี้จะเป็นตัว พี จี ครับโดนแล้วใส่ใส่เกาะใส่เกาะ โอเค แล้วผมจะใช้ skill ให้ดู ฮึบ เอื้อตายครับ <laughs> เฮ้ผมไม่ได้จริงจังอะไรมาก จะมาตายให้คุณผู้ชมดู เนี่ยครับ เมื่อเราเล่นไปแล้วจบมามันก็จะขึ้นอย่างเงี้ยครับ ว่าลด rank หรือได้ rank จะมีการได้ผลตอบแทนนะครับนี่ครับ อันนี้ผมก็เล่นเต็มไปแล้วในส่วนของเหรียญ THC เป็นยังไงกันบ้างกับการเล่นของสุดห่วยของผม <laughs> แต่จริงๆผมไม่ได้ห่วยอย่างนี้ครับ โอเค ผมก็จะมาสรุปในส่วนสุดท้ายนะครับ ว่าเกม Thetan Arena นี้มันน่าเล่น และเหมาะกับการลงทุนหรือไม่ ผมจะแบ่งก่อนนะครับว่าเป็นสายฟรีกับสายลงทุนสำหรับสายฟรีถ้าเราเล่นเอามัน โดยไม่หวังผลตอบแทนอะไร ก็เล่นได้นะครับ เอาสนุก แต่ถ้าเราอยากได้ผลตอบแทนนี้จะต้องเหนื่อยหน่อยครับ เพราะเกมนี้ เล่นยากมาก แล้วในส่วนของสายลงทุนล่ะ มันจะน่าลงทุนไหมกับตัวละครที่แสนแพง และผลตอบแทนที่ได้ สำหรับผมแล้ว มันทั้งเสียเวลาและก็ไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ นั้นมาดูข้อควรรู้ก่อนที่จะมาเล่นเกมนี้เลยครับ ซึ่งก่อนที่คุณจะมาเล่นเกมนี้ ถ้าคุณเป็นสายลงทุน คุณก็ต้องมีเงินนะครับ ถ้าคุณจะเป็นสายฟรี คุณก็ต้องมีแรง แต่ผมจะมาบอกก่อนนะครับว่าเกมนี้มันไม่ได้ง่ายอย่างที่พวกคุณคิด เกมนี้นี่แม่งโคตรยาก ผมจะมาบอกเลยข้อที่คุณยังไม่รู้สำหรับเกมนี้ และข้อผิดพลาดที่คุณจะเจอ นั่นก็คือ อันแรกเลยนะครับ หนึ่ง ที่คุณจะเจอคือความหัวร้อน ข้อที่สองนะครับ นั่นก็คือเจอทีมกากนะครับ และข้อที่สาม นั่นก็คือเรากากเองนั่นเอง <laughs> มาดูก่อนที่คุณจะเล่น คุณต้องมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ คุณต้องมีทีมที่ไว้ใจได้ สำหรับสายลงทุนแล้วมีทีมที่ไว้ใจได้ก็เหมือนมีลาภอันประเสริฐ เพราะว่าเกมนี้ใช้ความสามัคคีเป็นหลัก ถ้าเจอทีมห่วยเมื่อไหร่ คุณก็จะพบกับความพ่ายแพ้ และข้อที่สองก่อนที่คุณจะมาเล่นเกมนี้ นั่นคือคุณต้องมีฝีมือครับ ถ้าไม่มีฝีมือเกมนี้ผมว่าอยู่ยาก เพราะว่าเกมนี้ครับเล่นต้องใช้ฝีมือเป็นหลักเลย โอเค ผมก็จะพาไปดูความหัวร้อนของเกมนี้เลยนะครับ นี่ก็คือการด่ากันในแชท มีทั้ง เออ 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 นั่นครับ พูดไม่เพราะ ทำไมถึงพูดไม่เพราะ ผมก็ไม่รู้ <laughs> อันนี้ก็เขาด่ากันครับ ทำไมไม่เดินกลับมา เล่นอะไรเนี่ย สามนาทีที่แล้วยังด่ากันอยู่เลย <laughs> สำหรับสายฟรีนะครับ ผมว่าเล่นเล่นไปเถอะ ถ้าคุณไม่คิดถึงผลตอบแทน ก็สนุกอยู่ แต่ถ้ามาสายลงทุนนี้ คุณก็ต้องมีทีมมาเล่นด้วยนะครับ และก็คุณก็ต้องมีทุนนั่นเอง และก็ระวังหัวร้อนด้วยนะครับ <laughs> แต่สำหรับผมว่าเกมนี้ถ้าจะมาลงทุน มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ เสียทั้งแรงเสียทั้งเวลา เสียทั้งสุขภาพจิตด้วย กว่าจะได้ผลตอบแทนแต่ละวัน ก็ปวดหัวกันไปเลยทีเดียว <laughs> แต่ถ้าจะมาเล่นฟรี เล่นสนุกสนุกขำๆ ผมก็แนะนำเลยนะครับ มาเล่นกับเพื่อนได้ เล่นเอาฮาๆ เล่นเอามันๆ เป็นเกมแนวโมบ้า แก้ขัดเวลาได้สบาย หาความสนุกได้ทุกเวลา โอเค ผมขอจบมันไปเท่านี้แล้วกันกับการแนะนำเกม Thetan Arena ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องผมนะครับ ช่อง JiGKiNJAcK Tv แล้วจะมานำเสนอสิ่งดีๆ ได้ตลอดที่ผู้ชมต้องการ ขอลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟัง ขอบคุณครับ